โอ้ยไอ้บัวชั่วแกละวิ่งกลับกูทำไมเนี่ย
รอเวลาแค่9 นาที
ว้าวไอ้จุก
ตูดแล้วกู
ไอ้วัวมันจุกอะ
อยากลองบวกหนึ่ง
ไอ้วัวโง่แกทำให้ฉันดูแย่ เหมือนเบนจะเป็นคนเดียวในแก๊ง แทบไม่เรียกชื่อไอซีเลย
วิ่งมาแปลว่าขึ้นลงถูกป่ะ
เรียกพี่บางทีเขาก็เรียก
พี่เล็กเป็นไร
งงเหมือนกัน
มีเรื่องอะไรกันอะพลาดอะไรไปวะเมื่อกี้
เคย
ผมพลาดอะไรวะ
เคยเห็นทีเล็กดมกาวว่ะ
พลาดอะไรวะ เดียวกันนะมันพลาดผมพลาดอะไรไปวะ
โอ้ยโอ้ย
ใช่ใช่
กูต้องเอาทิชชู่เช็ดน้ำตาอย่าง
ขำเกิน
อ๋อนึกว่าตาย
ครับ
เหมือนมีอะไม่มีเหมือนกัน
หนีไปไหนอ่ะหมัวหมัวหมัวหนีไปไหนอ่ะหมัว หนูทะลัวหมัว หมัว
ขายไปเลย
หัวจะถูก
เอามาไหนอ่ะหมัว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 หนีไปไหนอ่ะหมัวหมัว
เฮ้ยแล่ไดโนเสาร์กินกัน
หมัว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  ว้าวว้าว ช่วยด้วยเล็กโดนต่อย ช่วยด้วยเล็กโดนต่อยช่วยด้วยเล็กโดนต่อย
ใครจะเอากาชา
ไอ้นั่นต่อยไอ้นั่นต่อย
ใครทำร้ายคุณครับคุณผู้หญิงครับ
ไม่ต่อยอ่ะ
โอ้ยฉลามกดให้เสร็จก่อนเที่ยงคืนนะเดี๋ยวผมจะให้หลัง
เอเลี่ยนต่อย
เดี๋ยว
เอเลี่ยนต่อยเอเลี่ยนต่อย
ทำไมฉลามมันมีเสียงเลียด้วยวะ
เอเลี่ยนต่อยเบื่อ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  ธรรมดาแล้วอะ มันก็ปกติเหรอ เอเลี่ยนต่อย
เอเลี่ยนเนี่ยนะ
ใช่เอเลี่ยนแหละต่อยใช่
ตัวนี้ใช่ปะ
ใช่
ไปต่อยกูทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันจะผิดคนแล้วจะผิดคนแล้ว
ไม่ผิดเลี้ยนต่อยเลี้ยนต่อยเล็กเลี้ยนต่อยเล็ก เลี้ยนทำเล็ก
คุณไหวเบรก
อย่าทำเล็ก
อุ้ยไม่หมดเลยเลยลูกไอ้นี่
มี300,000เลยนะ
โอ้โห
เป็นเรื่องบ็อกซิ่ง
โอ้หมูอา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 
ไปเจอใครมาอีกวะเล็กนะแกไปเจอใครมาอีกเนี่ย
ก็เขามาเล่นกับเล็กอ่ะ
ตู้ครับ
เขามาเล่นกับเล็ก มันไอเรียนมันต่อยเล็ก
แคนดี้อยู่ตู้เหรอ
เล็กอยู่เฉยๆจริงๆเล็กอยู่เฉยๆเมื่อกี้เขามาแกล้งเล็ก
แค่อยู่ตู้
ทำไมแบบนี้ แม่เราต่อยไรหมัดแล้ว
โอเค ไป drop ชั้นไง
ไปไหนนะ
ไป drop ชั้นกันตกปลา
ไปไปไปรถอยู่นู่น
ไอโสดไอโสดไอโสดนี่ไม่รู้แต่หล่อนี่ไม่น่าใช่
แก๊งอะไรกับแก๊งอะไรตีกัน
น่าจะเพิ่ง
เปิดหัว
เออไม่จบเหรอ